เราต้องทำอะไรกับปุ่มนี้เนี่ย งั้นฉันจะลองกดดู ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อ๋อ เข้าใจแล้วมันคือเยลลี่ เจ๋งไปเลย เฮ้ยอยากกินบ้างอะเคทฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้โห ฉันได้ช็อกโกแลต เจ๋งอะ ฉันชอบมากๆ โอ้ทุกคนได้แต่ของอร่อย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน มาลองกัน ทำไมกัดไม่ได้เลย แปลว่าฉันได้ของจริง กดเลย แม่จ๋าอะไรกันเนี่ย โอ้โห เราถูกส่งมาที่ challenge ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ฉันได้เยลลี่ขวดอะมันเด้งดึงตลกจังเลยสาวๆดูสิ ฉันขอเริ่มกันได้ไหม เอาเย้มาลองกัน อืมกลิ่นหอมมาก อืม แล้วก็อร่อยมากด้วย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วอะมาหั่นขวดเป็นชิ้นๆกัน แล้วก็ทำเยลลี่เบอร์เกอร์ มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เราแค่ต้องใส่เยลลี่ในขนมปัง และจากนั้นก็มีเยลลี่สุดโปรดอื่นๆที่เราชอบ ตามด้วยแยมเบอร์รี่ แล้วก็ปิดด้วยขนมปัง น่ากินมาก ทีนี้ก็มาลอง อืม เจ๋งจัง อร่อยเกินบรรยายเลย ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ โซอี้ตาเธอแล้ว ฉัน เอางั้นก็ได้ มาดูกันว่าฉันได้อะไร หืม ทำไมเปิดขวดไม่ได้ มันเป็นของจริงอะ เร็วเข้า โอ้ไอเดีย ต้องทุบขวดกับโต๊ะก็ได้ผล ได้ผลจริงๆ ต้องอย่างนี้สิ มันกลายเป็นน้ำพุ โอ้แต่แฟนต้าพุ่งออกมาหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ลองน้ำด้วยซ้ำ เหลือแค่ฝา โอ้ยโซอี้อย่าทำแบบนั้นได้ไหม เอาล่ะ ตอนนี้ก็ตาฉัน โอ้โห ดูที่มือฉันสิ มันคืออะไรเนี่ย ว้าว มันคือช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และข้างในก็มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ต้องมากมาย ฉันชอบมันมากๆ โอ้ มาทุบขวดกันดีกว่า และนี่คือค้อน มาทุบกันเลย ยูฮู สุขจัง ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ทีนี้ก็มารวบรวมทุกอย่างแล้วก็มาลองกัน ฉันจะกินให้หมดเลยนะ ย้ำ โอ้โห ลูกตาใหญ่มากเลย น่าสนใจ แล้วคนอื่นล่ะ ฉันได้ตาจริงๆเหรอ น่ากลัว ฉันก็ได้ลูกตาแต่ไม่ใช่ของจริง ต้องอย่างนี้สิ ฉันอยากลองจับ ว้าว มันคือเยลลี่อะ สาวๆจะลองก่อนนะ เฮ้ย ทำไมกัดไม่ได้อะ แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ต้องนึกอะไรสักอย่าง ทำยังไงดีนะ ใช่แล้วใช้ช้อนตักลงไปที่ลูกตาดำ มันดูตลกจังเลยอะ โอ้ใช่อร่อยมากๆอะไรกันเนี่ย มีแยมอยู่ข้างในด้วย สุดยอด ต้องลองแล้ว โอ้ใช่เยี่ยม เอ๊ะ ดึงมือออกมาไม่ได้อะ สาวๆทำยังไงดีมาเล่นกันเถอะนะ ดูเหมือนลูกบอลเลย โอ้ทีนี้เราก็มาชุดลองห่วงกัน เล็งดีๆแล้วก็ยิง เจ๋งอะสำเร็จแล้ว เอาละอลิสตอนนี้ตาเธอ เอาได้เลยมาลองกันมันทำมาจากช็อกโกแลตแน่นอนตอนนี้ฉันจะทุบมัน ว้าว เอ็ม แอนด์ เอ็ม เยอะมาก ต้องอย่างนี้สิโชคดี ช็อกโกแลตแสนอร่อย ลูกกวาดก็สุดยอด กินได้น่าอร่อยจังเลยโอ้งั้นตอนนี้ก็ตาฉันฉันมีลูกตาจริงๆเราต้องทำยังไงกับมันเนี่ยนึกไม่ออกเลยโอ้ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮักกี้วักกี้ ไม่จริง ต้องการลูกตาเหรอ แน่นอนเอาไปสิฉันไม่ต้องการมันอยู่แล้วอยากกินฉันก็พอรู้สึกดีขึ้นไหม เยี่ยมเลยดีใจที่ได้ช่วยนะอ้า วิ่งแล้วสาวๆ หืมไข่ใบนี้ดูเหมือนของจริงเลย โอ้โหนี่มันช็อกโกแลตชัดๆฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ส่วนฉันได้เยลลี่จริงๆดูสิมันเจ๋งแค่ไหน โอ้โหเคทเธอได้ไข่จริงๆเหรอ ใช่แล้วเรามาเริ่มที่เธอนะเธอเริ่มก่อนก็ได้มาลองกัน โอ้ ฉันกัดไม่ได้อะ แต่ว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันตัดมันด้วยดาบ แปลกจังทำไมสั้นย่า โอ้โห ข้างในมีขนมเยอะมากแถมยังเป็นเยลลี่ด้วยอะ วิเศษไปเลย เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย ฉันอยากกินให้หมดเลยหยุดไม่ได้แล้ว แต่คงต้องใช้เวลาอีกนานแน่ๆฉันรอไม่ไหวแล้วอะ มาเริ่มกันเลยทุบช็อกโกแลตให้แตก ข้างในต้องมีสิ่งน่าสนใจแน่ๆว้าวเจ๋งอ่ะมีขนมมากมาย มาเริ่มที่ป๊อกกี้กัน โอ้ดูสิน่ากินแค่ไหน ใช่ อร่อยสุดๆหยุดไม่ได้แล้ว กินป๊อกกี้เสร็จแล้วก็ไปต่อได้ ทีนี้ก็มาลองสนิเกอร์ส นี่อลิสอย่าโยนของขนมสิ ช่างเถอะมาดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ในไข่จริงๆของฉันนะ แม่จ๋า มันคืออะไรอะฉันกลัว สาวๆทำยังไงดี โอ้ดูนี่สิ ข้างในมีลูกเจี๊ยบที่น่ารักอยู่อะ วิเศษไปเลย โอ้น่ารักมาก หืมดูเหมือนกล่องอะไรแปลกๆนะ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ข้างใน อลิสเธอเปิดก่อนสิ ได้เลย จะเปิดเดี๋ยวนี้ ฮะ มันคือแมลงสาบ มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แปลกจัง มันไม่ขยับเลยอะ บางทีอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ ต้องลองดู โอ้ต้องอย่างนี้สิ มันคือช็อกโกแลตจริงๆ อร่อยมากๆด้วย ฉันไม่เคยมีความสุขกับแมลงสาบมาก่อน โอ้ แปลกจัง ฉันรู้สึกกลัว ตาฉันเปิดแล้ว ให้ตายเป็นแมลงสาบเหมือนกัน แต่มันไม่ขยับ หมายความว่าไม่มีชีวิตแล้ว มันลองกัน อืม มันคือเยลลี่นี่ แต่ว่ามันเหนียวไปหน่อย เอ้ย แต่ว่ามันก็อร่อยมาก ฉันชอบ อยากกินมากกว่านี้ พวกเธอกินกันหมดแล้วเหรอ อร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนนะ งั้นก็หมายความว่าฉันได้ของจริงสิ ฉันกลัว แม่จ๋าทำยังไงดีเนี่ย ต้องทุบมันแล้วรองเท้าผ้าใบของฉัน ไปให้พ้นนะ ไปให้พ้นเลยแมลงสาบน่ารังเกียจอยู่ห่างจากฉัน ออกไปเลย ออกไป ออกไปเลย ไม่เหลือแล้วใช่ไหม อ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งตัว ตอนนี้แหละฉันจะตีมัน โซอี้อย่าแตะต้องมันนะ มันคือช็อกโกแลตของฉัน อย่าตีมัน อย่าทำแบบนั้น แบบนี้แหละเอาไปเลย อะไร ยังเหลืออีกตัวเหรอ เอานี่ไปเลยเอาไป เธอตีแมลงสาบของฉันทำไมเนี่ย ไม่มีแมลงสาบตัวไหนเข้าใกล้ฉันได้ในระยะหนึ่งเมตร ได้รู้ว่ามาเหยียบกับฉันจะยังไง โอ้ยเหนื่อยจังเลยแต่แมลงสาบพ่ายแพ้หมดแล้ว เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะ และกดไลค์จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย